เอาสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็มาทำการนะครับกำลังใส่ สันตะเฆ้นะครับนี่ครับกำลัง วางเหล็กแนวสันตะเฆ้นะครับ ช่างเขากำลังวางแนวเหล็กสันตะเฆ้แล้วก็ นี่ครับกำลังตัดนะครับเชิงชายนะครับกำลังตัดเชิงชายนะครับไล่ตัดเชิงชายอยู่นะครับ นี่นะครับวันนี้งานนะครับการทำ บ้านนะครับ <coughs> นี่นะครับก็ภาพโดยรวมนะครับ ภาพโดยรวมนะครับที่ จะเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับนี่นะครับ เพราะว่าเวลาครอบนะครับ เวลาครอบก็จะได้ มีที่ยึดที่เกาะนะครับอันนี้นะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็กำลังตัดชายอยู่นะครับนี่ครับที่โผล่ยื่นออกมานะครับ เราก็จะตัด ให้เสมอกันนะครับตัดเป็นเชิงชายนะครับตอนนี้ก็กำลังตัดสันตะเฆ้อยู่นะครับ เราก็จะได้เสริมเหล็กนะครับ ตรงสันตะเฆ้นะครับ เพื่อที่จะเวลาเราครอบนะครับ มันจะได้ง่ายนะครับ มันจะได้มีที่ยึดเหล็กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แผ่นเมทัลชีตนะครับ สำหรับการ นะครับมุงด้วยเมทัลชีตนะครับหลังนี้นะครับ ถ้า CPAC โมเนียก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ CPAC โมเนียก็ การวางแปก็จะอยู่ที่ประมาณ 29 ถึง 31 เซนนะครับ แต่เมทัลชีตก็ ระยะแปอยู่ที่เมตรนะครับ เมตรถึงเมตร 20 นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะครับฝาก เอามา นี่นะครับ การทำบ้านนะครับก็ เอามาเสนอนะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับได้ชมนะครับ <coughs> ช่างก็กำลังทำอยู่นะครับกำลัง ไล่เสริมเหล็กอยู่นะครับ <coughs> เสริมเนี่ยนะครับ มาดูนะครับ นี่ก็กำลังยิงระดับนะครับก็ยิงหาระดับนะครับ หาระดับ นี่นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นคู่แบบนี้นะครับนี่ครับ สันตะเฆ้นะครับเราก็จะวางแปเป็นคู่แบบนี้นะครับ พอทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไล่เชื่อมแน่นอีกรอบหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม